สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับทรงโจรโซนนครนะครับวันนี้ก็ฝนตกแต่เช้านะนี่ก็เริ่มจะหยุดบ้างแล้วนะครับผมก็เดี๋ยววันเนี้ย อ่าจะมาเก็บส่วนประกอบในการทำเมนูสุดเด็ดนะครับสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักนะผมบอกเลยว่าใครอยากลดน้ำหนักแล้วก็ได้สุขภาพด้วยให้ดูคลิปนี้เลยครับแล้วเดี๋ยวไปทำตามได้เลยเพราะว่า เมนูนี้ทำง่ายมากอร่อยด้วยนะครับกินง่ายอ่ะพูดง่ายกินง่ายอะไรง่ายแบบเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะหรือลดความอ้วนนะครับก็เดี๋ยวไปดูส่วนประกอบกันดีกว่าแต่การเก็บนี่ต้องตากฝนนิดนึงเดี๋ยวไปเก็บส่วนประกอบกันดีกว่าครับแล้วไปดูกันว่ามันคืออะไร นี่นะครับผมพระเอกของเราวันนี้ก็คือมัลเบอรี่นะครับหรือลูกหม่อนนั่นเองนะ ผมว่าน่าจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ยังไม่ทราบคุณประโยชน์ของเจ้าลูกหม่อนหรือว่ามัลเบอรี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมายกตัวอย่างสั้นๆสักสิบสองข้อนะครับสำหรับประโยชน์ของเจ้าลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับช่วยลดน้ำตาลในเลือดปริมาณน้ำตาลต่ำและปรับปรุงการเผาผลาญของไขมันในร่างกายจึงเหมาะกับผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนักหรือผู้ป่วยเบาหวานครับ สอง ลดคอเลสเตอรอลซึ่งการรับประทานมัลเบอรี่สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีและไปกระตุ้นชนิดที่ดีอีกทั้งยังช่วยลดไขมันในตับและลดความเสี่ยงเป็นไขมันพอกตับด้วยครับ สาม อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระสารต้านอนุมูลอิสระในมัลเบอรี่ยังช่วยบำรุงผิวให้ดูเนียนนุ่มกำจัดจุดด่างดำที่เกิดขึ้นบนผิวและยังบำรุงผมให้เงางามอีกด้วย สี่ บำรุงสมอง นอกจากบำรุงสมองแล้วสารต้านอนุมูลอิสระในมัลเบอรี่ก็ยังป้องกันไม่ให้เซลล์สมองถูกทำลายอีกด้วย ห้า ป้องกันโรคมะเร็งในมัลเบอรี่จะมีสารที่ยับยั้งการก่อตัวของเซลล์มะเร็งและกำจัดเซลล์มะเร็งไปพร้อมๆกันนับว่าเป็นอาหารต้านมะเร็งที่ให้ผลยอดเยี่ยมครับ หก กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในมัลเบอรี่จะมีสารที่ไปกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงและเพิ่มการไหลเวียนของเลือดครับ เจ็ด สร้างภูมิคุ้มกันมัลเบอรี่เป็นพืชที่มีสารอัลคาลอยด์นะครับจะช่วยกระตุ้นเซลล์แมคโครเฟจนะครับซึ่งเป็นทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรคและเชื้อไวรัสเข้ามาในร่างกายครับผม แปด ช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง ในมัลเบอรี่จะมีสารที่ช่วยควบคุมความดันโลหิตไม่ให้สูงจนเกินไป และลดความเสี่ยงโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดด้วยครับ เก้า บำรุงสายตา ซีแซนทีนที่อยู่ในมัลเบอรี่เป็นสารสำคัญที่ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพดวงตา โดยสารนี้จะเข้าไปลดภาวะออกซิเดชันที่เกิดขึ้นในดวงตา ป้องกันการเกิดจอประสาทตาเสื่อมครับ สิบ ช่วยในการล้างพิษ ในแพทย์แผนจีน มัลเบอรี่ถือเป็นสมุนไพรชั้นดีที่ช่วยล้างพิษในตับ ไต และเลือดครับ สิบเอ็ด เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง แคลเซียม วิตามินเค ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส และแมกนีเซียมที่มีอยู่ในผลมัลเบอรี่นะครับ จะช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูก ป้องกันภาวะกระดูกพรุนนะครับผม ยิ่งถ้ารับประทานคู่กับโยเกิร์ตจะยิ่งดีครับผม ได้แคลเซียมเพิ่มขึ้นอีกเพียบเลย สิบสอง ช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย ปริมาณไฟเบอร์ที่มีไม่เป็นรองใครในมัลเบอรี่นั้น ช่วยเข้าไปกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ทำงานเป็นปกติ และช่วยแก้ปัญหาท้องผูกอีกด้วยครับ ครับผม ตอนนี้เราก็ไปเก็บวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือเจ้ามัลเบอรี่นั่นเองนะครับ เห็นไหมผมเก็บมาจะมีหลายหลายสีนะครับ เห็นไหมมีแบบสีเข้มนะครับ ก็คือม่วงเข้มชมพูนะครับ แล้วก็สีแดงอะไรเงี้ย ที่เก็บมาหลายๆสีเพราะว่ารสชาติไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็แล้วแต่คนชอบนะ ว่าถ้าชอบหวานๆนี่ก็สีม่วงนะครับ หรือสีออกดำๆเนี่ยมันจะ หวานๆหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าสีแดงก็จะกลางๆครับ ถ้าชมพูนี่ก็จะเปรี้ยวๆนะครับ เพราะว่ามันยังแบบยังไม่สุกยังไม่แก่มากนะครับ แล้วก็นั่นแหละ ผมบอกเลยว่าโอ้โหกินสดได้เลยเนี่ย เหมือนสีชมพูกินได้อะ เห็นคนเปรี้ยวๆเลยอื้อหือกรอบๆเปรี้ยวๆนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ คือที่เก็บไปเนี่ย จะเอาไปทำเมนูพิเศษเนี่ย มันก็ต้องใช้ส่วนผสมที่ แตกต่างกันครับ เพราะว่าวัตถุดิบบางชนิดอาจจะมีรสชาติหวาน อาจจะต้อง นำผลที่มีเปรี้ยวไปตัด หรือวัตถุดิบบางอย่างอาจจะจืดหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องเอาอันหวานไปใส่นะครับ ก็ เดี๋ยวไปทำให้ดูในคลิปนะครับผมก็นี้เรามาเก็บวัตถุดิบก่อนสดจากต้นนะครับ แล้วก็การกินเนี่ยกินสดก็คือมีประโยชน์ที่สุดนะครับ ก็เหมือนที่เรารู้ๆกันแหละ ถ้าเอาไปแปรรูป เอาไปทำอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมี ส่วนประกอบสารอาหารบางชนิดที่อยู่ใน ผลไม้เนี่ยในมัลเบอรี่เนี่ย อาจจะหายไปได้นะครับ ก็เหมือนผักเนี้ยถ้าเราเอาไปต้มบางทีมันก็จะมีสารบางชนิดที่ต้องออกไปกับการต้มอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะอันนี้พูดมีวิชาการนะ <laughs> อันนี้ไม่มั่วนะเรื่องจริงเรื่องจริง แล้วก็มัลเบอรี่เนี่ยคุณประโยชน์เยอะมากนะครับ ตามที่ผมได้บอกไว้ในคลิปนะครับ ใครไม่รู้ก็ผมว่าควรจะรู้ไว้ เพราะว่าผมเห็นนะหลายๆบ้านน่ะปลูกไว้เยอะนะ แต่ไม่กิน ปลูกเสร็จก็ ปล่อยให้มันตกทิ้งอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็น่าเสียดายนะ แต่ว่าอาจคนอาจจะยังไม่รู้มั้ง หรืออาจจะคิดว่าเออมันก็กินเปรี้ยวๆหวานๆไม่ได้มีประโยชน์อะไรเยอะอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะทำเมนูอะไรให้ คนป่าสไตล์จะทำเมนูเนี่ยจากอาหาร ในป่าเนี่ยในสวนเนี่ยให้กินนะ ครับผมเมนูในวันนี้ก็คือ ลูกหม่อนนะครับหรือมัลเบอรี่นะครับโยเกิร์ตนะครับ ส่วนผสมหลักๆเลยนะครับก็คือลูกหม่อนสดนะครับผมเก็บจากต้นนะโอ้โหนี่นะ ลูกหม่อนสดเก็บจากต้นนะครับ โยเกิร์ตนะครับอันนี้ผมจะใช้เป็นรสสตรอเบอรี่นะครับผมหนึ่งกระปุกแล้วก็รสธรรมชาตินะครับนี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมรสธรรมชาติเลยอีกหนึ่งกระปุกนะครับผม ที่ผมเอามาสองรสเนี่ยครับผมก็คือเพื่อที่จะเอามาทำเป็นคนละรสชาตินะครับคนละแบบนะครับเผื่อใครจะชอบหวานใครจะชอบแบบจืดนะครับก็จะได้มีไปกินกันนะครับผมก็ เหมือนที่ผมบอกว่าอันนี้มันจะหวานนะครับผมส่วนผสมที่เป็นลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่เนี่ย อาจจะต้องใช้เป็นตัวสีแดงหรือสีชมพูนะครับเพื่อ เพิ่มความเปรี้ยวจะได้ลงตัวกันแต่ส่วนเนี้ย มันเป็นรสรสค่อนข้างจะจืดมีหวานนิดๆนะครับเป็นรสธรรมชาติก็อาจจะต้องใช้ลูกที่ออกค่อนข้างสีดำนะครับเพื่อจะได้เพิ่มความหวานให้อร่อยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยรสธรรมชาติกันก่อนนะครับรสธรรมชาติก็ถ้าใครเคยกินก็น่าจะทราบนะครับอันนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะมันก็จะ ออกแบบรสชาติค่อนข้างแบบ จืดๆหน่อยอะไรเงี้ยครับก็มีหวานนิดๆนะ ฉะนั้นเราต้องหา ลูกที่ออกค่อนข้างเป็นสีม่วงนะครับ ขั้นแรกนะครับหักแบบเป็นชิ้นใส่ลงไปก่อนนะครับ อ่าหักแบบเป็นชิ้นก่อนนะ ใส่ลงไปเลยครับอ่า ผมต้องหาลูกแบบสีม่วงเข้มๆนะครับใส่ลงไป เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับผมปึ๊บนี่ผมล้างมือแล้วนะ <laughs> แล้วก็ล้าง มัลเบอรี่แล้วด้วยมัลเบอรี่หรือลูกหม่อน นะครับล้างเรียบร้อยแล้วก็นะครับขั้นแรกคือ ใส่เป็นแบบชิ้นนะครับเล็กๆเนี่ยครับผมพอเราใส่ไปแล้วนะครับเราก็ทำการคนนะครับให้เข้ากันคนปั๊บ การคนให้เข้ากันนะครับปึ๊บจริงๆจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับนะครับอันนี้อาจจะดูเรียบๆไปนะครับผมแนะนำให้ โรยท็อปปิ้งต่อนะครับโรยหน้าด้วยท็อปปิ้งนะครับใครชอบเป็นรสอะไรก็ได้นะครับแต่ว่า เป็นผมเนี่ยอันนั้นมันจะไม่ค่อยหวานผมจะโรยแบบ เนี่ยครับเป็นท็อปปิ้งบี้ไปเลยนะครับ บี้ไปเขาจะหลุดมาเป็นเม็ดๆนะ อ่าเขาจะหลุดมานะครับเป็นเม็ดๆเล็กๆเล็กๆโรยหน้าไปเลยครับ แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะครับดูสิโอ้โห ว้าวครับก็จะเป็นหวานๆนะครับเปรี้ยวนิดๆจืดนิดๆนะครับแล้วเราลองคนนะครับ โอ้โห เราก็จะไปเจอลูก ดูสิครับมันก็จะมีแต่ ลูกมัลเบอรี่หรือลูกหม่อนนะครับที่เป็นลูกๆนะที่เราตัดไว้มันอยู่ข้างล่างด้วย เนี่ยผมบอกเลยว่า เปี่ยมไปด้วย คุณค่าทางอาหารนะครับได้วิตามินได้สารอาหารอะไรเพียบนะครับสุขภาพนี่ได้เต็มๆแน่นอนนะครับใครรักสุขภาพนี่ห้ามพลาดนะ ครับ ต่อไปเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับ เดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับ อ่า แกะป๊าบ โอ้โห อันนี้มันก็จะหวานๆหน่อยนะครับ เมื่อเราเจอโยเกิร์ตที่หวานนิดๆนะครับ เราก็เอาเปรี้ยวตัดนะครับ ให้เราเลือกลูกที่เป็นสีแดงนะครับ นิดๆนะครับ ไม่ต้องดำนะครับ เป็นแดงๆหรือชมพูก็ได้นะครับ หักใส่ลงไปนะ นี่ นี่ครับ ชมพูอย่างนี้ก็ได้หักใส่ไปเลย เรามีเพียบอยู่แล้ว ลูกหม่อนเนี่ยเราใส่ไปได้เยอะๆเลยนะครับ ป๊าบนะครับ แล้วก็คนเข้าไปนะครับ ให้เท่ากัน อ่า เนี่ย อ่า ก็จะแบบมีเนื้อสัมผัส อาจจะโรยนะครับ ตบหน้าอีกทีนึงครับ ทำเป็นเล็กๆ เล็กๆ เป็นฝอยอย่างเงี้ยครับ ตบหน้าไป เพื่อเพิ่มรสชาติสัมผัสนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ กินได้ ผมบอกเลยว่ารสชาติดีมาก นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ นี่ น่ากินไหม เราจะได้เป็นโยเกิร์ต มัลเบอรี่ สตรอเบอรี่ ไปกินได้เลยนะครับ ได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ความอร่อยแน่นอนนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับเมนูโยเกิร์ตมัลเบอรี่นะครับ ก็นะครับตามที่ผมบอกเลย ถ้าใครชอบกินโยเกิร์ตรสจืดนะครับ ก็หั่นใส่สีเข้มไปหรือใครจะใส่ทั้งลูกก็ได้นะครับ แล้วแต่หรือจะแบบบี้ๆให้มันเป็นเม็ดเล็กๆก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ อร่อยเหมือนกันหมดแหละ เด็ดเลยนะครับ ก็คือเวลาหิวเนี่ย สมมติว่าเราจะลดน้ำหนักเนี่ยครับ เวลาหิวเราอาจจะเอาพวกเนี้ยมากินให้ช่วยแก้หิวได้นะครับ เช่นแบบอุ๊ยแม่งกลางคืนแม่งดันหิวว่ะ เปิดตู้เย็นเลยครับ โยเกิร์ตปั๊บหั่นนี่ใส่ปุ๊บได้เลยจบนะครับ ได้สุขภาพแล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยนะครับ อิ่มอยู่ท้องหลับสบายแน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนคุณประโยชน์ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ เพียบเลยนะฮะ เอาไปลองทำกันดูแล้วกัน